โอ้ ชิลมากเลยไหมเสียนนท์เนี่ย โอ้มีลื่นด้วยไหม อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผม อยู่กับผมมงคลซาวดัมซิ่ง วันนี้ก็ ขึ้นรถเสียนนท์มาครับเนี่ยเสียนนท์ไฟเตอร์
ครับผมสวัสดีครับผม
<laughs> เดี๋ยวพาไปดูที่เทครับผม ตัวนี้เอา
คันนี้ครับเอเจนต์เพลงเพราะครับ
ไอเย็นเพลงเพราะครับ <laughs> อันนี้เทสวนเสียตินบ่ เอาเป็นสวนของเสียตินเลยนะ ไอ้ยะ เอาขี้ตมมาเทครับพี่น้อง
เอามาตากไว้ขาย
<laughs> เอามาตากก่อนเลยเฮ้ยมันขายได้จริงเนี่ยเหรอ
ขายได้เลยเนาะ
โยโยโย เวลา
นานๆไปมันก็ขุดเป็นดินนั่นแหละ
โอ้แจ๋วเลย
ไว้ไปเทงานเพลง งานหลุม
เนาะแจ๋วเลย ที่นี่ใครอยู่นี่ จะเหลาอ่ะ โอ้สวนยางพาราไหม
สูนเยียงไปเจริญละปีนะเคียวเป็นโจล เดินสูนเยียงนะมันได้ยินเปรียบ
ไม่เลย
เวียอบเอานะ
บอก มันเยี่ยมันให้เลย
เวียมันเฮย
อ๋อ มันก็ตรจ้ะ ตอนนี้เราก็ถึงที่เทแล้วครับพี่น้อง
ที่เทก็ค่อนข้างจะร้อนหน่อยนะ
<laughs> ร้อนมากเลยเลยเนี่ย นี่สูนนะสูนสิตินห้อง
นี่อยู่ยาวไปโน่นนะ
โอ้ อันนี้เมน โอ้ สโรไหล เดี๋ยวพาลงไปชมข้างล่างครับ ตัดตรงนี้บ่ เนี่ย โอ้ <laughs> โอ้ ฝุ่นกระจุยเลยไหม โอ้ <laughs> โอ้ <laughs> โอ้ แบบนี้นี่อยู่ใกล้ไม่ได้เลยไหม ขี้โคลนนี่กระจุยดีมากเลย โอ้นี่ก็เป็น ที่มา เทขี้ตมครับพี่น้องก็เอามาเทไว้ตรงนี้แหละ อ๋อพี่เราก็รอดันขี้ตมครับไม่ให้มันลื่น แล้ว โอ้อามน้อย175ครับ น้องเล็กสุดในทีมครับตอนนี้ <laughs> ไร้สังกัดดัมซิ่ง โอ้ฝุ่นก็เยอะไหม โอ้ โอ้ อยู่ใกล้ไม่ได้หรอกไหม ขี้โคลนนี่เวลาตีท้ายขี้โคลนกระเด็นดีออกดีมากเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กินน้ำยังครับ
กินแล้ว
กินแล้วบ่อ่ะ
อยู่ด้วย
เอาร่มก่อน ร้อนมากพี่น้อง
<laughs>
นอนสบายไหมอยู่นี่
สบาย
ไม่คิดถึงกระสังนี่ เย้ไม่คิดถึงสาวกระสังบ่
<laughs>
สาวกระสังถามหาดิ
บอก
ว่าไหนพี่เหลาว่าจะกลับมากระสัง
ใช่ไม่ใช่
ไม่เห็นมาสักทีครับว่ะ
ไม่ใช่เขาถามหาอาจารย์ทู
เอ๊ะถามหาพี่เหลาเลยเนาะ โอ้
เป็นไง
หมอตาลตโนดเนี่ย <laughs> โอ้เจมาคุมตลอด24 ชั่วโมงเลยนี่ เอาไม่ขึ้นดันข้างบนเลยอ่ะพี่เหลา
อืม
ไม่ขึ้นดันเลยเนี่ย
อืม
<laughs> บอกว่าไม่ขึ้นดันเลยเนี่ยเอารถไถมาดันเลย ว่าฮื้อว่ะ โอ้ยทำไมมันร้อนอย่างนี้พี่น้อง แจ๋ว แจ๋ว อู้ โอ้ โอ้จังหวะดีมากเลย